เรื่องเล่า ห้องพักปลายตึก ผมชื่อเอ็ม เป็นพนักงานบริษัทในกรุงเทพ ต้องไปอบรมที่ต่างจังหวัด สาม วัน บริษัทจองที่พักให้เป็นโรงแรมเก่าแก่สี่ชั้นใกล้ริมป่า คืนแรกไม่มีอะไรผิดปกติ แต่พอคืนที่สอง ทุกอย่างเปลี่ยนไป ตอนเย็นผมเดินลงมาเจอแม่บ้านกำลังจุดธูปหน้าห้องพักห้องหนึ่งที่ปลายสุดของทางเดิน ผมเลยถามว่า ห้องนั้นมีคนพักเหรือครับ แม่บ้านหันมาช้าๆ แล้วตอบเบาๆว่า ไม่มีใครพักหรอกค่ะ ห้องนั้นปิดไว้นานแล้ว ผมก็ไม่ได้คิดอะไร เดินกลับห้องตัวเองซึ่งอยู่ห้องตรงข้าม แล้วอาบน้ำเตรียมนอน เวลาประมาณเที่ยงคืน ผมได้ยินเสียงคนเดินลากเท้าผ่านหน้าห้อง ครืด ครืด ตามด้วยเสียงเคาะประตู กอก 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 ตอนนั้นขนลุกทันที ผมแนบหูฟังตรงช่องประตู เงียบ แต่พอเดินกลับไปที่เตียง เสียงกอก กอก กอก ก็ดังขึ้นอีก คราวนี้หนักกว่าเดิม ผมรีบเปิดประตูดู ไม่มีใครเลย แต่ตรงพื้นหน้าห้อง มีรอยเท้าเปียกน้ำโคลนลากยาวไปจนถึงห้องที่แม่บ้านบอกว่าปิดตาย ผมรีบปิดประตู เปิดไฟทั้งห้องแล้วตั้งใจจะไม่นอน ตีสามกว่า ผมเผลอหลับไปแล้วฝัน ฝันว่าผมเดินไปเปิดห้องปลายทาง ข้างในมีผู้หญิงคนหนึ่งผมยาว ใส่ชุดนักศึกษาเปียกโชกทั้งตัว หันหลังให้ผม เธอค่อยๆหันหน้ามา ใบหน้าครึ่งหนึ่งเน่าดำ น้ำเหลืองไหล ผมสะดุ้งตื่นทันที เหงื่อท่วมตัว หายใจหอบแรง พอเช้ารีบลงมาถามพนักงาน ห้องปลายสุดของชั้นผมนี่มีอะไรหรือเปล่าครับ พนักงานอึกอักก่อนจะเล่าว่า เมื่อสองปีก่อน มีนักศึกษาฝึกงานมาพักคนเดียวที่นี่แล้วโดนข่มขืนฆ่าในห้องนั้น ศพเธอถูกโยนไว้ในป่าสามวันถึงมีคนเจอ แต่ยังไม่รู้ว่าใครทำ ทุกคืนเธอจะกลับมาที่ห้อง เหมือนยังไม่ไปไหน ผมถึงกลับพูดไม่ออก รีบเก็บของขอย้ายที่พักทันที ตั้งแต่นั้นมา ผมไม่กล้าอยู่โรงแรมที่มีห้องปิดตายอีกเลย